คือประชาธิปไตย ฮะเราพูดชัดไหม นั่นใช่ไหมเนี่ยมนุษย์อ่ะนั่นนั่นเป็นสิ่งที่มนุษย์เราสร้างกันขึ้นมาเองครับแต่ถ้าอะไรที่พระบิดาทรงกำหนดให้มันต้องเป็นของมันเช่นนั้นเนี่ยมีที่มาที่ไป อธิบายได้หมดอะ ถามมาพระบิดาตอบให้ได้ทั้งหมดอะที่ให้เจ็ดวันเพราะบันไดมีทั้งหมดกี่ขั้น เจ็ดขั้น บันไดมีเจ็ดไม่ใช่เจ็ดวันนะลูกเจ็ดขั้นนะ <laughs> มีทั้งหมดเจ็ดขั้น ขั้นที่หนึ่งก็คือตัวอ่อน ใช่ไหม ตัวอ่อนตอนที่มาปฏิสนธิทางจิตวิญญาณกับการปฏิสนธิทางกายสังขารในครรภ์ของมารดา นั่นคือบันไดขั้นแรกที่ต้องเรียนรู้แล้ว เราต้องเรียนรู้แล้วใช่ไหมเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดหรือเรียนรู้ที่จะเอาชีวิตรอดครับ ข้างหลังว่าไงไม่ได้ไปนี่งิดนึกไม่ออกนะ เรียนรู้ที่จะเอาชีวิตตัวเองให้รอด มันจะต้องฝังเข้าไปไว้ในสัญชาตญาณในการเป็นมนุษย์ของเราตั้งแต่นั้นนะ พอผ่านจากตัวตัวอ่อน ก็ออกมาเป็นทารกนั่นคือบันไดขั้นที่สองสู่จักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลมากขึ้น พระบิดาสอนอย่างนั้นใช่ไหม พอเป็นทารกแล้วเนี่ย ต้องเรียนรู้ต่อไหม ต้องเรียนรู้ต่อเรียนรู้ที่จะเป็นทารกให้เป็น เรียนรู้ที่จะเป็นทารกให้ได้แล้วก็เรียนรู้ที่จะเป็นทารก อย่างถูกต้อง ใช่ไหม นั่นก็คือต้องมีพัฒนาการไปตามขั้นตามตอนที่พระบิดาทรงกำหนดไว้ไม่ใช่พอเป็นทารกปั๊บลุกขึ้นเดินเลย ไอ้อย่างนั้นแสดงว่าไม่ได้เรียนรู้ที่จะเป็นทารกใช่ไหมเพราะถ้าเราเป็นทารกมันต้องมีช่วงระยะเวลาในการเพาะบ่มร่างกายเพาะบ่มพัฒนาการทางจิตใจด้วยใช่หรือไม่ใช่ ต้องใช้เวลาไหมใช่ถั่วงอกหนึ่งเม็ดเนี่ยเอามาเพาะมันเป็นถั่วงอกเนี่ยอยู่ๆมันปูดเดียวมาเป็นถั่วงอกเลยป่ะครับ ไม่ใช่ มันต้องค่อยๆพัฒนาตัวมันเอง คำว่าพัฒนาตัวมันเองคือค่อยๆเติบโตใช่ไหมครับ มันต้องเรียนรู้ เรียนรู้ที่จะเอาเปลือกออกนี่หมายถึงหมายถึงถั่วเขียวนะ ถ้าเพาะเป็นถั่วงอกเรียนรู้จะทำให้ตัวเองเอาเปลือกออกจากตัวเพื่อจะเอาข้างในของตัวเองโผล่ออกมาใช่ไหม มันเป็นการเรียนเรียนรู้ที่จะดิ้นรนต่อสู้ใช่ไหม ถ้าขืนอยู่แต่ในเม็ดเนี่ยมันจะโตมันจะมันจะแตกมันจะโตได้ไหมครับ ไม่ได้ ต้องเรียนรู้ที่เบ่งตัวเองออกมาเพื่อเปลือกมันหลุดหลุดสู่อิสระคือสู่โลกกว้างสู่จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลไม่ต้องใช้ปัญญาไม่ต้องใช้อะไรแต่ถั่วงอกสามารถพัฒนาได้ไปตาม ตาม ตามธรรมะ ธรรมชาติแล้วถามว่าธรรมชาติของทุกสิ่งในจักรวาลนี้ใครเป็นผู้กำหนด มันเป็นเองเกิดเองไหม ไม่ใช่มันคือการต่อสู้เนี่ยเราเอาเอาตัวเราเปรียบเทียบกับถั่วงอกก็ได้ ถ้าเป็นเราเราเรียกถั่วงอกนะ พวกเราคือถั่วงอกใช่ไหม เป็นถั่วที่งอก แก่แล้วแก่เลยนะใช่ไหมหลายคนในโลกนี้มันเป็นอย่างนั้น แล้วพอปลีออกปั๊บเพื่ออะไรครับเพื่อทำให้เม็ดข้างในเนี่ยมันสามารถที่จะมีหน่อแทงออกมามีรากแทงออกมาได้ง่ายหน่อยใช่ไหม เพื่ออะไรเพื่อเรียนรู้ที่จะถ้ากูยังขืนกิน สิ่งที่พระบิดาทรงกำหนดไว้ให้ว่าเป็นสารอาหารอยู่ในตัวในเม็ดของกูอย่างเดียว สักวันหนึ่งตายแง่แก่ถ้าอาหารที่สารอาหารที่อยู่ในนั้นมันหมดใช่ไหม ก็เลยทำไงต้องมีรากของตัวเอง มีรากออกมาทางตูด มีใบแตกออกทางหัวใช่หรือไม่ใช่เคยดูบ้างพืชตระกูลถั่วถั่วงอกเนี่ยเคยดูไหมไอ้ของเราอะไรอะไรงอกครับ อ่าใช่ไหมนี่ไงนี่เหมือนยอดเหมือนใบใช่หรือไม่ใช่ เด็กมันผมก็จะค่อยๆขึ้นเหมือนถั่วที่มันจะมีใบมีอะไรมียอดแตกขึ้นมา ใช่ไหมครับและมีรากงอกคำว่ารากงอกถ้าเป็นเด็กหมายความว่าเด็กทารกตัวตัวนั้นมันจะต้องโตเข้าสู่เป็นวัย วัยเด็ก วัยเด็ก เด็กถ้าเป็นเด็กมันสามารถทำไงได้ อ่าแล้วถั่วเป็นไงเวลารากออกมันเอารากทิ่มดินค้ำจุนตัวเองได้ไหม เห็นไหมต่างกันตรงไหน สัตว์มนุษย์หรือต้นไม้ต้นไร่ที่เป็นสิ่งมีชีวิตล้วนเป็นไปอย่างนี้ทั้งนั้นครับ นี่คือธรรมะป่ะ เห็นไหม ถามว่าธรรมะแบบเนี้ยถ้าเรามีปัญญาเราต้องหาใครช่วยสอนเราไหม แต่ที่ผ่านมาเนี่ยต้องเที่ยวหาใช่ไหมโอ้ขนาดอยู่บนเขานะบันไดตั้งเกือบร้อยขั้นนะกูยังลากสังขารกูไปครับไปเพื่ออะไรฮะไปเอาปัญญาหรือไปเอาความรู้ครับ ส่วนมากไปเอาแต่ความรู้ บอกเลยนะความรู้นั้นถูกต้องหรือไม่ถูกต้องมันก็คือความรู้ใช่ไหม คนที่สอนเราได้ไม่ว่าสอนผิดสอนถูกมันก็คือครูเราเหมือนกันก็เลยบอกว่านั่นน่ะเราไปดีแต่เอาความรู้ เอามาเรียนจนกระทั่งเป็นไงสมองบวม ความรู้ท่วมหัวแต่ คือนิพพานไม่ได้ไงเรียนมากี่ภพชาติแล้วหาทางไปนิพพานไม่เจอ เราก็ไม่อยากจะพูดต่อนะว่าอยู่แถวแถวเนี้ยมาแถวเนี้ยได้กลิ่นนิพพานบ้างไหม เรียนรู้ที่จะจมูกไวได้กลิ่นนิพพานบ้างไหม โอ้ แสดงว่าจมูกชำรุด อันนี้พูดเรื่องจริงให้ท่านได้คิดถามว่าพูดอย่างนี้กล่าวอย่างนี้เกิดสติทางวิญญาณขึ้นบ้างไหม เห็นไหมเกิดสติปัญญาท่านมาฟังพระโอวาทของพระบิดาที่อาจารย์มาช่วยเหลือท่านเนี่ยทุกครั้งเนี่ย ถ้าท่านสังเกตให้ดีๆท่านจะพกเอาปัญญากลับบ้านไปเสมอ ไม่ใช่พกเอาปริญญากลับบ้านนะครับเอาปริญญาคนนี้ไปยิ่งไม่ได้ใหญ่น้ำหนักตัวเยอะ สิ่งที่ท่านจะต้องเรียนรู้ในวัยของเด็กคืออะไร ก็ไม่ต่างกับถั่วที่ต้องเอารากงอกแล้วค้ำยันตัวเองให้ได้เพื่อทำหน้าที่ช่วยเหลือตัว ในการดูดสารอาหารขึ้นมาและใบที่แตกออกมาผมเนี่ยจากขนอ่อนๆนะสียังไม่ดำมาออกเทาๆเนี่ยพอนานวันนานวันเข้าผมก็จะเป็นสีดำเข้มขึ้นและเป็นไงฮะสั้นหรือยาวออก ยาวออกก็เหมือนต้นถั่วที่มันจะต้องมีใบที่ค่อนข้างจะเขียวขจีเขียวกับดำคือความเข้มข้นเหมือนกันนะใช่ไหมครับ ถึงแม้เส้นผมไม่ได้มีหน้าที่สังเคราะห์แสง แต่พระบิดาทำเอาไว้เพื่อให้เชื่อมโยงความคิดของคุณในเรื่องของข้อธรรมะตรงนี้ง่ายๆมันถ้าเราเห็นอะไรแล้วเรารู้จักคิดเนี่ยมันจะทำให้เราฉลาดขึ้นนะ คิดแล้วนำสิ่งที่เราคิดนั้นเข้ามาหาตัวเรา ถูกไหม เพราะเราสัญชาตญาณคือส่วนมากแล้วคิดเพื่อเอาซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว คิดเพื่อจะเอามากๆก็กลายเป็นขี้เอาถูกไหม แต่แทนที่จะเอาความรู้ เอาธรรมะเอาสัจธรรมแต่ส่วนมากเราจะเอาสิ่งอะไรที่เราต้องการผลประโยชน์ เอาทรัพย์สมบัติ เอาผลประโยชน์เอาไอ้สิ่งที่มันเป็นมา มายาเก่งมากๆเลย เอาแต่มายาแต่แก่นแท้ไม่เอาเพราะฉะนั้นพระบิดาจึงเริ่มสอนนะว่าพอเริ่มเป็นเด็กเราต้องฉลาดเรียนรู้เพราะครบสามขวบใช่ไหมพระบิดาก็บอกว่าทุกสรรพสิ่งในจักรวาลเนี่ยที่พระองค์ทรงกำหนดมานั้นน่ะ ในในในตัวตนของแต่ละรูปธรรมไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไร้ชีวิตก็ตามจะมีอยู่สามอย่างคือหนึ่ง นะมีคุณสมบัติเฉพาะตัว มีคุณสมบัติเฉพาะตัว สองมีพลังอำนาจอยู่ในตัว นี่เราไม่นับมายาที่เป็นตัวตนรูปลักษณ์นะครับ สามมีความสามารถในการที่จะอยู่ร่วมกันหรือสร้างสัมพันธ์กับผู้อื่น ความสามารถในการที่จะอยู่ร่วมกันหรือสร้างสัมพันธ์กับผู้อื่น ใช่ไม่ใช่ ไม่ต้องจำมากจริงๆมันมีตั้งห้าอย่างนะครับเอาแค่สามพอแค่สามก็นิพพานได้ ไม่ต้องถึงห้านะ ความสามารถตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าเด็กน้อยในอดีตของท่าน ในวันนั้นเนี่ยที่จะต้องเรียนรู้เนี่ยคือต้องเรียนรู้ต้องค้นหาให้พบว่าตัวเองเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างใช่ไหม คุณสมบัติของตัวเองประกอบด้วยมือเนี่ยมันมีคุณสมบัติเอาไว้ทำอะไรตาหูจมูกปากลิ้นเนี่ยคุณสมบัติของมันคืออะไร ถ้าจะชิมอาหารจะหยอดผ่านรูหูนี่ถูกไหม ใช่ไหมเด็กมันรู้ใช่ไหมมันต้องไปไงอยากจะชิมมันต้องไง เอาลิ้นแลบลิ้นเลียใช่ไหมถ้ามันอยากจะรู้ว่ากลิ่นนี้หอมหรือไม่หอมมันเอาตาไปทิ่มเนี่ยมันจะรู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหมแสดงว่าเด็กคนนั้นมันเรียนรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณของตัวเองว่าคุณสมบัติของตัวเองนั้นมีอะไรบ้าง ใช่ไหมและแต่ละอย่างนั้นมันมีขอบเขตจำกัดแค่ไหนแต่ sorry sorry เด็กเนี่ย มันเรียนรู้ด้วยตัวเองลำบาก พระบิดาจึงให้พ่อแม่เป็นผู้ช่วย ให้พ่อแม่คอยช่วยเพราะเด็กเนี่ยพระบิดาให้ ความฉลาดหรือความสามารถทางปัญญาในระดับสัญชาตญาณเนี่ยมันไว มันพร้อมทำงานกับจิตได้อย่างว่องไวเขาบอกเด็กเหมือนผ้าขาวผู้ใหญ่สอนอะไรมันก็รับเอาได้หมดสอนดีมันก็ดีสอนชั่วมันก็ชั่วเห็นไหมครับเพราะพ่อแม่เนี่ยพระบิดากำหนดให้มาทำหน้าที่คอยช่วยเหลือลูกในวัยที่ยังเป็นเจ้าเด็กน้อยเนี่ยให้เรียนรู้ว่าอันไหนดีไหนไม่ดีไหนควรไหนไม่ควรไหนใช่ไม่ใช่ไหนบาปบุญไหนคุณไหนโทษให้พ่อแม่เป็นผู้สอน เพราะถ้าสอนเนี่ยเด็กมันจะเชื่อพ่อแม่ไม่ค่อยดื้อหรอกใช่ไหมถ้าพ่อแม่สอนเป็นมันจะเชื่อฟังพอเชื่อฟังปั๊บมันจะรับเอาเลยโดยที่มันจะไม่สงสัยว่าเอ๊ะดีอะทำไมต้องดีมันจะไม่สงสัยให้มันรู้ว่าดีเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วให้มันทำไปพอมันโตขึ้นมาวันหลังมันวันหน้าในอนาคตมันก็หยิบตรงตรงนี้มาคิดว่าที่แม่สอนว่าดีแล้วกูทำมาตลอดมันดีจริงหรือเปล่าเมื่อตอนนั้นเริ่มทำอะไรเองเป็นแล้ว เริ่มคิดเองเป็น เนี่ยครับ นั่นคือการเรียนรู้เรียนรู้จะค้นหาคุณสมบัติของตัวเองให้พบ คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของตัวเองไม่ใช่คุณสมบัติทางกายสังขาร คุณสมบัติทางจิตใจ คุณสมบัติทางจิตวิญญาณนะตัวเองก็ต้องเรียนรู้ด้วย เด็กก็ต้องเรียนรู้แต่ถามว่าถ้าไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีครูบาอาจารย์สอนให้รู้เด็กจะรู้เองได้ไหม ก็ไม่ได้อีกเห็นไหมครับแล้วทุกวันนี้เด็กมีปัญหาไหมในเรื่องที่จะเรียนรู้คุณสมบัติตรงนี้ เพราะพ่อแม่มันยังโง่โง่งมงมงายงาย งมง่ายงมงายอยู่เลย แล้วบางทีไปรับเอาสิ่งผิดๆมาก็มาสอนลูกตัวเองถูกหรือผิด ผิดมันก็เลยเพี้ยนไปหมด เพี้ยนไปหมด ชีวิตแต่ละชีวิตเพี้ยนผิดเพี้ยนไปหมดเลย และสำคัญก็คือปลายยุคพลังงานเก่าขณะนี้ไม่มีพระศาสดามาจุติมาเกิด เพื่อจะ เพื่อจะ สอนให้รู้ว่าไหนควรไหนไม่ควรไหนถูกไหนผิดหรือมาเป็นครูที่จะชี้วัดตัดสินความถูกผิดให้ มนุษย์เลยต้องใช้ปัญญาที่ตึ๊บของตัวเองตัดสินกันเอาเอง ปรากฏว่าพอใช้ปัญญาตึ๊บตัดสินตัวเองไม่ได้ตัดสินกันเองไม่ได้ก็ใช้ความรู้สึกใช้ความเชื่อ ของตัวเอง ท่านว่าจริงไหม ก็สังคมก็สับสนอีก โลกมาถึงวุ่นวายมาจนถึงทุกวันนี้ มันผ่านมาเรื่อยๆแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี บางคนเรียนสูงไม่ก็เป็นเหน็บแนมเขานะเป็นถึงขนาดด็อกเตอร์บางทีเราดูท่าทางพฤติกรรมของเขาน่าจะเป็นด็อกเซอร์มากกว่า ใช่ไหมเราไม่ได้ดูแคลนเขาแต่บทบาทที่เขาแสดงออกเขาก็ทำในชีวิตประจำวันเขาเป็นเช่นนั้นจริงๆใช่ไหม สู้บางคนจบป สี่ ไม่ได้ นะใช่ไหมมีสติทางวิญญาณสูงล้ำเกจิอาจารย์สมัยเก่าๆที่เขาเป็นอรหันต์อริยะอะไรไปเนี่ยส่วนมากเขาจบชั้นป สี่ หรือบางทีไม่จบด้วยซ้ำ เรียนโรงเรียนวัดอ่ะแต่เป็นอริยะได้เป็นอัจฉริยะได้ใช่ไหม แต่ทุกวันนี้หายากไหม สมมติมีแต่ตัวปลอมทั้งนั้นนะไม่แน่ไม่งั้นคนนี้อาจจะปลอมด้วยก็ได้นะ ใช่ไหมล่ะครับ นี่คือสิ่งสำคัญมันพอบันไดขั้นที่สองเป็นเด็กน้อยขั้นที่สามเป็นเอ้ยสองทารกขั้นที่สามเป็นเด็กน้อยขั้นต่อไปก็เป็นวัยรุ่น เห็นไหมเป็นวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่จะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองมั่งแล้วเพราะพ่อแม่สร้างพื้นฐานในการเรียนรู้เป็นความรู้เอาไว้ให้แล้วมีประสบการณ์ชีวิตที่พ่อแม่หยิบยื่นให้แล้วเช่นพ่อแม่จัดสิ่งแวดล้อมที่ดีๆให้นั่นก็คือความรู้ที่พ่อแม่สอนถูกไหม มันพอมาเป็นวัยรุ่นปั๊บเริ่มก้าวออกจากบ้านแล้วต้องติดเพื่อนนะเด็กส่วนใหญ่จะติดเพื่อนติดโรงเรียนติดโรงหนังเอ้ย <laughs> ติด ศูนย์การค้า ติดเกมติด อิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกเนี้ย ถามว่าตรงนั้นก็คือสิ่งที่มันเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งที่ถูกกำหนดไว้ แต่เพียงแต่ว่าพ่อแม่ต้องคอยดูแลด้วย เพื่ออะไรเพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นเรียนรู้จักตน อยู่กับพ่อแม่เด็กรู้จักตัวเองไหม ไม่อะพ่อแม่คอยดูแลคอยแคร์คอยระมัดระวัง เด็กก็เลยไม่เป็นตัวของตัวเองพระบิดาเลยกำหนดให้เองต้องออกจากบ้านมั้งไปติดจากเงินซะบ้าง เพื่อจะได้ไกลพ่อไกลแม่ไกลหูไกลตาพ่อแม่ดูซิว่ามีเวลาหรือมีปัญญาดูแลตัวเองได้ไหมเด็กจะได้เรียน เรียนรู้ถ้ายังอยู่กับพ่อแม่ก็เรียนรู้โดยมีพ่อแม่เป็นครูมันก็เรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ได้ มนุษย์เราเนี่ยไม่ได้เป็นเด็กอยู่ตลอดชีวิตนะฮะต้องโตเป็นผู้ใหญ่ต้องต้องก้าวขั้นต่อไปอีก อะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเขาต้องเรียนรู้ที่จะอัตตาหิอัตโนนาโถ เขาต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเอง เด็กที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยที่เป็นวัยรุ่นในตอนนั้นก็คือวัยสวอย่างเราในวันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม เราก็คือผลิตผลของเจ้าวัยรุ่นในวันนั้นนะ มันถ้าใครเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่เรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง คนคนนั้นก็จะมีภูมิหรือคุณสมบัติที่ค่อนข้างแน่นหน่อย